ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับเนาะ วันนี้ทองจันทร์กับสิพามา ทำความสะอาดเล้าไก่เนาะครับเนาะ พอกันวันนี้ก็เป็นวันที่27เนาะครับเนาะ27 สิงหา 2563ครับผม นี่ครับ วิธีทำความสะอาดของทองจันทร์ก็เฮ็ดจั่งซี้แหละครับผม เพื่อนๆทุกคนเนาะครับเนาะ ทองจันทร์ก็เป็นคนพิการ ย่างบ่ได้ ก็โชคดีอยู่ครับ ที่ท่านอาจารย์เจริญเพิ่นหางานให้เฮ็ด โดยที่ว่าให้มาเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่เนาะครับเนาะ ในโรงเรียน ก็ขอบุญขอบคุณอาจารย์เจริญหลายๆ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขเนาะครับเนาะ ผมก็ได้มีเงินซื้อกิน มีเงินใช้เงินสอย บ่อึดบ่อยาก ก็ย้อนเพิ่นครับผม ที่เพิ่นได้พาผมเข้ามาเนาะครับเนาะ ถ้าบ่มีเพิ่นผมก็คือสิบ่ได้เฮ็ดนะครับ ผมก็สิเฮ็ดหน้าที่ที่เพิ่นมอบหมายให้ผม สิเฮ็ดให้มันดีครับ เท่าที่ผมสิเฮ็ดได้เนาะครับเนาะ สิ่งใดผมเฮ็ดได้ผมก็เฮ็ด สิ่งใดผมเฮ็ดบ่ได้ผมก็บ่เฮ็ดนะครับผม คือทำความสะอาดนี่มันก็บ่หนักบ่หนาอิหยังนะครับเพื่อนๆ เข้ามาในเล้าไก่นี่ก็เฮ็ดซุมื้อครับ ให้อาหารไก่ ปัดทำความสะอาดนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ไก่บ่ทันไข่ ไก่บ่ทันไข่ก็เลยบ่ทันได้เก็บไข่คัดไข่เนาะครับเนาะ ไก่กำลังเข้ามาใหม่ บ่ทันไข่ เพื่อนเอ้ย ผู้ใดเข้ามาก็ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ทองจันทร์เด้อเพื่อนๆ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ล่ะครับผม เดี๋ยวทองจันทร์สิพาไปเฮ็ดทางนั้นเนาะครับเนาะ นะครับ ทองจันทร์ก็สิพามาเฮ็ดทางนี้เนาะครับเนาะ ปัดให้มันสะอาด ปัดให้สะอาดสะอ้านเนาะครับ คืองานตัวอยู่ในนี้ก็คือเป็นหลักครับผม ทองจันทร์ได้เฮ็ดในนี้เป็นหลัก คือม่อนข้างนอกก็คือเป็นงานส่วนรวมช่วยเหลือโรงเรียนนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ทองจันทร์ก็ต้องเฮ็ดทุกมื้อ ทำทุกวัน นะครับ ปัดทำความสะอาดแล้ว ก็เคลียร์หัวอาหารครับ เพื่อให้ไก่เพิ่นกินเหยื่อเนาะครับเนาะ ไก่เพิ่นกินเหยื่อ เพิ่นกินดูๆ ฝากให้เพิ่นไข่นะครับเพื่อนๆ ครับ ฝากให้เพิ่นไข่ ไข่ให้ผมเก็บไข่แล้วผมก็สิถ่ายให้เพื่อนๆได้เบิ่งครับผม ผมปัดออกแล้วมันก็บ่มีฝุ่นเนาะครับเนาะ นี่แหละครับงานประจำของทองจันทร์ซุมื้อครับ จันทร์ฮอดศุกร์ จันทร์ถึงศุกร์ทุกวัน เสาร์อาทิตย์นี่หยุดครับเพื่อนๆ เบิ่งเด้อ ผู้ใดบ่เคยเห็นไก่พันไข่เด้อ ไก่พันไข่นะครับนี่ ผู้ลางคนก็สิเคยซื้อแต่ไข่ไปกินเนาะครับเนาะ บ่เห็นโตมัน ว่าโตไก่พันไข่ แม่ไก่พันไข่มันเป็นสีแนวไหนครับผม นี่ไปเพื่อนๆเบิ่งเอา นี่แหละครับไก่พันไข่ ผมทำความสะอาดแล้ว ผมก็มาเคลียร์อาหารนะครับ เพื่อให้เพิ่นตอดกิน กินอยู่เบิดมื้อครับ ไก่นี่เพิ่นบ่อึดบ่อยาก หัวอาหาร 25 กระสอบครับผม ซื้อมา ให้กินอยู่เบิดมื้อ เพื่อสิเร่งให้เพิ่นมันไข่ไวๆนะครับเพื่อนๆ สิได้เก็บไข่คัดไข่ให้เพื่อนๆได้เบิ่งเนาะ นี่ล่ะ โตไก่พันไข่เป็นแนวนี้เด้อเพื่อนๆเด้อ <laughs> เพื่อนๆของทองจันทร์ ผู้ใดบ่เคยเห็นแม่ไก่พันไข่เนาะครับเนาะ ลักษณะเพิ่นก็เป็นแนวนี้แหละครับ สีนี่แหละครับผม เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งหม่องผมเฮ็ดทำความสะอาดแล้วเนาะ ผมก็สิปัดซุมื้อครับ ปัดแกลบที่มันกระจายออกมานะครับ คือนกเพิ่นเข้ามา นกเข้ามาเขี่ยกินหนอน มันเป็นหนอน หนอนตัวบักใหญ่ครับ ตัวขี้ไก่นี่ก็บ่เหม็นครับ เพราะว่าพี่ละมดเพิ่นฉีด EM อาทิตย์ละสองเทื่อ เข้ามาเล่นได้ครับเพื่อนๆ เข้ามาเล่นทางในนี่ได้ครับ บ่มีเหม็น มันก็สะอาดนะครับเนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งพื้นนะครับ ทองจันทร์ปัดออกไปว่าหั่นเนาะครับเนาะ สะอาดดีแล้วครับเพื่อนๆเอ้ย ทางนี้ก็เป็นทางน้ำครับ น้ำมันล้นออกมาก็ไหลออกมาทางพี้ เพราะว่ามันมีท่ออยู่ทางนี้ เสียงพัดลมเด้อเพื่อนๆเด้อ เสียงพัดลมดัง เพื่อนๆทุกคนบ่เคยเห็นไก่พันไข่นะครับ แม่มัน <laughs> เอามาเบิ่งเด้อเพื่อนๆเด้อ ครับ นี่แหละครับ แม่ไก่พันไข่ เป็นสีแนวนี้แหละครับผม แต่เลี้ยงในเล้าจั่งซี้เพิ่นบ่ได้ปล่อยเลี้ยงตามธรรมชาตินะครับ เพิ่นเลี้ยงเป็นกรงตับ เป็นกรงเหล็ก ไว้กรงไผกรงมันเนาะเพื่อนๆเนาะ ซ่องไผซ่องมันนะครับ ซ่องละสองโต ช่องละสองตัว มันสิมีข้างละสี่ชั้นครับ ข้างละสอง ทางนี้ก็มีอยู่สี่ครับ ข้างขวามือนี่ก็มีอยู่สี่นี่ครับ ข้างซ้ายมือนี่ก็มีอยู่สี่ครับ ข้างละสองช่อง ทางพุ้นสอง ทางพี้สอง ไก่เพิ่นเอามาก็ 200 โตครับผม มันหังบ่ทันไข่เนาะครับเนาะ จั่งใดก็ ผมก็สิถ่ายจั่งซี้ล่ะครับ ให้เพื่อนๆ ได้เบิ่ง การทำความสะอาดในเล้าไก่ในโรงเรียนเนาะครับเนาะ คลิปทองจันทร์ก็มีคลิปส่ำนี้แหละครับ ให้เพื่อนๆ ได้เบิ่งเนาะครับเนาะ จั่งใดก็ซอยกดแชร์กดไลค์ให้ทองจันทร์เด้อครับผม ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ผู้ที่บ่ทันติดตามก็มาติดตามทองจันทร์เด้อครับ กดติดตามทองจันทร์ไว้เป็นหมู่เป็นพวกแหน่เด้อ เพื่อนๆ ทุกคนนะครับเนาะ นี่นะครับ ชีวิตของทองจันทร์เนาะ คนพิการสู้ชีวิต หาเลี้ยงเจ้าของครับผม จั่งใดก็สู้ต่อไปครับเพื่อนๆ ทองจันทร์ก็สิสู้ต่อไป สู้จนถึงที่สุดเนาะครับเนาะ เพื่อนๆ ทุกคนก็อย่าท้ออย่าถอยเด้อ ผู้ที่บ่ทันผ่านกฎก็ให้สู้ต่อไปครับ ทองจันทร์ก็เหลืออีกโดนครับ จั่งสิผ่าน ช่วงนี้มันยังบ่ทันได้พออันนี้อยู่ครับ <laughs> บ่ทันสิพอผ่านกฎของยูทูบดอกครับผม ผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับผม